เป็นแฟนเขานะจริงดิจริงสัญญาเลยก็ได้ <c oughs> ดูแกะบนลูกเสือ้ายขอสัญญาว่าคนหนึ่งทาทำให้<ส>ยูมีความสยาวลูกเสือที่ไหนเขาชูกันสี่นิ้วเอา้าไม่รู้หรอสมัยนี้ย,ยงตัดต้องสี่แล้วสี่อะไรสี่เมตรสี่เมตรไม่ต้องงงทรีบอดแบนจากสามไม่เป็นสี่เมตรราคาเดิมห้าร้อยเก้าสิบบาทลูกค้าเราเราให้ทุกคนอยากให้คุณมีความสุขที่สุดในโลกบอดแบนทรีบอดแบนทุกนั้นที่ให้คุณได้โทรหนึ่งห้าสามศูนย์ ทรีวอดแบนจาก3เม็กเป็น4เม็กราคาเดิม590บาทลูกค้าเราเราให้ทุกคนอยากให้คุณมีความสุขที่สุดในโลกวอดแบนทรีบอดแบนเท่านั้นที่คุณได้